เพจดังแฉพระเอกดังฟลุค เกริกพลขุดหลักฐานอ้างขายตรงแชร์ลูกโซ่สุ่มเสี่ยงโยงปมเดียวกับดิไอคอนกรุ๊ปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ค่ะกับเรื่องราวการถอนรากถอนโคนบริษัทขายตรงที่มีดาราดังบุคคลที่มีชื่อเสียงเกี่ยวข้องกันเพียบและดูจะเหมือนว่าจะไม่ใช่มีแค่หนึ่งบริษัทที่ถูกสังคมจี้ให้ออกมารับผิดชอบเท่านั้นนะคะท่ามกลางกระแสสังคมล่าสุดเพจดังอีซอขยี้ข่าวได้โพสต์แบนเนอร์พระเอกฟลุค เกริกพลที่พูดถึงเรื่องบริษัทขายตรงกับแชร์ลูกโซ่พร้อมแคปชั่นว่าบีฮิปเป็นยังไงคะทำไมคนส่งเรื่องมาเยอะจังเห็นว่าส่วนใหญ่เน้นกลุ่มเด็กจบใหม่ก่อนจะเริ่มปล่อยข้อมูลแนบหลักฐานที่มีผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์อีกทีว่าก็แชร์ลูกโซ่นะครับตรวจสอบด่วนจากที่ผมไปอบรมมามีการให้เราลงทุนเปิดบิลและหาคนมาต่อจากเราชักชวนมาลงทุนตัวแทนมีการอวดรวยทุกคนบอกว่าที่รวยได้มาจากการขายตรงที่พีคสุดๆขนาดเราไม่มีตังค์ก็ให้เราหายืมญาติพี่น้องหรือมีทรัพย์สินก็เอาไปจำนำขายมาลงทุนงานนี้นะคะเมื่อเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะทำให้มีคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ไม่ว่าจะบอกว่าเคยไปนั่งฟังอบรมเสียค่านั่งฟัง300โชคดีที่ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งเลยยังไม่มีเงินเปิดบิลคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีเด็กจบใหม่และส่วนใหญ่ทำการตลาดกับการขายให้คนที่อยู่ต่างประเทศด้วยค่ะและจะบอกว่าสินค้าโคตรแพงเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันเคยเป็นส่วนหนึ่งในการอบรมของดาราคนนี้เกือบพลาดแล้วค่ะที่เชียงใหม่คนโดนไปหลายร้อยหลายพันคนนะคะแต่แค่ไม่มีใครคิดจะออกมาพูดเป็นจริงเป็นจังไม่เพียงแค่นั้นนะคะเพจดังยังบอกอีกว่าแม่ทีมขอความเป็นธรรมบีฮิปต่างจากดิไอคอนตรงไหนไม่โดนอยู่คนเดียวจากที่ฟังหลายๆเคสบีฮิปที่โดนจะหลักหมื่นส่วนดิไอคอนจะหลักแสนรวมถึงโดนกันตอนสมัยเรียนสมัยจบใหม่ทำให้ไม่ได้เก็บหลักฐานแชทไว้อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับบีฮิปหรือบีฮิปไทยแลนด์เป็นบริษัทประกอบกิจการขายอาหารเสริมและเครื่องดื่มสุขภาพและแนะนำวิธีการทำการตลาดออนไลน์ให้เด็กรุ่นใหม่สร้างโอกาสทางธุรกิจสำหรับคนยุคใหม่ทว่างานนี้ความจริงจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอทางฟลุค เกริกพลในฐานะผู้บริหารออกมาชี้แจงกันต่อไปค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ